ตุ แห่งการเกิดขึ้น ของกุศลธรรม คือศีล ขอให้ท่านเข้าใจในเรื่องศีลให้ถูกต้อง ข้อกำหนดต่างๆเนี่ย ข้อกำหนดต่างๆเนี่ยเขามีไว้เพื่อความเป็นระเบียบเพื่อความการปฏิบัติไปในแนวเดียวกัน แต่ไม่ใช่ว่าเราปฏิบัติตามข้อปฏิบัติต่างๆแล้ว เราจะมีศีลนะท่านอย่าไปเข้าใจอย่างนั้น ข้อปฏิบัติต่างๆไม่ว่าจะเป็น ศีล227ก็ดีปาติโมกข์เนี่ยนะ227ข้อเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราปฏิบัติตามแล้วเราจะมีศีลนะท่าน ข้อปฏิบัติเหล่านี้เป็นไปเพื่อที่จะ ให้หมู่คณะเนี่ยเป็นไปในระเบียบเดียวกัน ให้ท่านเข้าใจตรงนี้ก่อน และถ้าเช่นนั้นศีลคืออะไร ศีลเนี่ยมันคือตัวเจตนาท่านคือความตั้งใจ วิรติเจตนาวิรติเจตสิกสามตัวประกอบด้วยเจตนา ความตั้งใจที่จะงดเว้น อีกตัวหนึ่งก็ปหานะเจตนา ความเข้าใจที่จะละ บาปอกุศลทั้งปวง นี่คือตัวศีลนั่นตัวสภาวะของศีลให้ท่านเข้าใจตรงนี้ คือส่วนมากเนี่ยจะไปยึดในข้อวัดปฏิบัติ แล้วก็ไปถือ คือมันถือมันก็ถือได้ไม่หมดหรอกก็ไปถือได้บางข้ออะไรเงี้ย ไปเห็นใครที่เขาทำแปลกแตกต่างก็ รู้สึกขัดเคืองรู้สึกขัดหูขัดตาไม่เหมือนเรา วิรติเจตนาก็คือความตั้งใจที่งดเว้นจากกายทุจริต วจีทุจริต อาชีพทุจริตนี่อันนี้คือวิรติสามตัวนะวิรติเจตนา เพียงให้มีความตั้งใจตรงเนี้ยนะ คือตั้งใจว่าเราจะไม่ไป กระทำความทุจริตทางกายทางวาจา แล้วก็ยังไม่ไปเลี้ยงชีพ ด้วยกายทุจริตวจีทุจริต เนี่ย ความตั้งใจตรงเนี้ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยท่านมันเป็นตัวศีล มันให้อานิสงส์แล้ว มันให้อานิสงส์คือให้ศีลหทัยวัตถุ ให้กุศลหทัยวัตถุอะไร อีกตัวหนึ่งก็คือปหานเจตนาอันนี้เจตนาตัวนี้เนี่ยชัดเลยนะ ปหานเจตนาเนี่ยจะยิ่งกว่าวิรติ เพราะปหานเจตนาคือตัวอาโลภะนะคืออาโลภะเหตุ เนี่ยตัวนี้ทำหน้าที่มากมาย ตัวนี้ทำหน้าที่กำจัดตัณหานะกำจัดความโลภ นั่นคือความตั้งใจที่ละบาปอกุศลทั้งปวงก็คือละไอ้ความโลภความโกรธความหลงเนี่ย เนี่ยคือตัวศีลแท้ๆ อย่างศีลห้าเนี่ยเรามีความตั้งใจที่จะละ ปาณาติบาต ละ อทินนาทาน ละกับงดเว้นมันก็ตัวเดียวกัน งดเว้น แต่ละนี่มันครอบคลุมหมดนะมันจะครอบคลุมก็คือว่าการละนี่มันละ มันเป็นตัวอโลภะเกิดขึ้นอโลภะกับโลภะเหตุเป็นบุญเป็นกุศลเหตุ มันจะอุปถัมภ์ กุศลธรรมทั้งหมดให้เกิดขึ้น ด้วยอำนาจเหตุปัจจัย ทีนี้พอมีความตั้งใจที่จะ ถือศีลห้าอย่างเงี้ยนะถือศีลห้าก็มีการงดเว้นจากข้อห้ามห้าข้อ แล้วมีความตั้งใจตรงเนี้ยจิตก็เป็นกุศลแล้วเนี่ย แล้วก็ละให้มันได้จริงๆ ก็คือไม่ทำการเบียดเบียน ไม่ทำการที่จะไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เห็นของของใครเขาวางไว้หรือเขาทำหล่นเขาทำอะไรไปเจอได้เก็บก็ส่งคืนเจ้าของ มีความซื่อสัตย์ต่อ สามีภรรยานะไม่ไปละเมิด ใน ของรักของใคร แล้วก็เว้นจากมุสาวาทเว้นจากวจีทุจริตสี่นะมุสาวาทมันเป็น ยกมาตัวหนึ่งอะท่านแต่มันก็เกี่ยวกับเรื่องคำพูดนะวจีทุจริตเนี่ยเว้นไปเลย นะแล้วก็ไม่เสพสุรายาเมาเนี่ยแค่ถือศีลห้าแค่นี้นะถ้าถือได้ ก็คือมีเจตนามีความตั้งใจจะงดเว้นจากข้อห้ามสี่ตัวเนี่ย ศีลก็เกิดแล้วอันนี้คือตัวสภาวะของศีล ไอ้ศีลไอ้วัตถุไอ้ข้องดเว้นต่างๆนั่นคือเป็นอารมณ์ของศีล เป็นอารมณ์ของศีลก็คือศีลมันเป็นตัวที่ศีลมันเป็นงดเว้นนะเป็นตัวอารมณ์ไม่ใช่ตัวสภาวะตัวสภาวะแท้ๆที่เป็นตัวศีล ที่จะให้หทัยวัตถุที่ดีเนี่ยมันคือตัววิรติเจตนาคือตั้งใจที่งดเว้น จาก ข้อห้ามจากไอ้การกระทำทั้งห้าประการการกระทำไม่ดีทั้งห้าประการเนี่ย ส่วนปาติโมกขสังวร ศีล227ข้อและไม่ใช่ปาติโมกข์ไม่ใช่ศีลสองไม่ใช่เฉพาะที่มาในปาติโมกข์มาจากที่อื่นด้วย เยอะแยะมากมายนะ เจตนาความตั้งใจ ที่จะ ไม่ทำในสิ่งที่พระเจ้าห้ามนั่นแหละไม่ทำอันนี้ก็คือวิรติงดเว้น จากการกระทำในสิ่งที่พระเจ้าห้าม ก็เป็นวิรติตัวหนึ่ง ปฏิบัติตาม สิ่งที่พระองค์ ให้ปฏิบัติ ตัวสภาวะเห็นไหมท่านเห็นไหมไอ้ตัววิรติตัวความตั้งใจที่จะงดเว้นนะ อันเนี้ย ให้มันมีเจตนาที่ตั้งใจจะงดเว้นจริงๆ เนี่ยอันเนี้ยมันก็ได้แต่วัตถุที่ดี ทีนี้ศีลของพระเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่งดเว้นจากข้อไม่งดเว้นไม่กระทำในสิ่งที่พระเจ้าห้ามเท่านั้น ข้องดเว้นในสิ่งที่พระเจ้าห้ามเนี่ยมันก็เหมือนกับศีลของคฤหัสถ์นะเหมือนกับศีลห้าศีลแปดศีลอะไรพวกนี้มันลักษณะเดียวกันคือวิรติเจตนาความตั้งใจที่จะ ไม่ละเมิด แต่มันยังมีศีลข้ออื่นอีก เพราะเหตุใดท่าน เพราะเหตุว่าพระเนี่ย บวชเข้ามาเนี่ย มันจะต้องทำมรรคให้เกิดนะ คือจะต้องทำกิจในอริยสัจ บวชเข้ามาแล้วเนี่ยมันต้องตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้า หน้าที่ของพระ ถ้าบวชเข้ามาแล้วไม่มีความคิดว่าเราจะตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้า มันก็เพียงแค่มา อาศัย อาศัยเพศบรรพชิตเลี้ยงชีพนะเพื่อต่ออายุพระพุทธศาสนา อันนี้ข้ออ้าง ต่ออายุพระพุทธศาสนามันต้องตรัสรู้ธรรมนี่ มันจะต่ออายุท่าน นะ พุทธศาสนามีคำสอนเกี่ยวอริยสัจนะมันต่ออายุยังไง นะให้เห็นตรงนี้นะมองให้เห็น อริยสัจมันหายไปอย่างเงี้ยแล้วมันจะไปต่ออายุมันอยู่ตรงไหนอายุพระศาสนาอยู่ที่อริยสัจนะอยู่ที่คนบรรลุมรรคผลนิพพานนะอยู่ที่คนสามารถที่จะชี้ระดับทุกข์ได้ สำคัญ เพราะฉะนั้นศีลของพระจึงเป็นปาริสุทธิศีลสี่